ครับเรามาดูวิธีการถอด และประกอบซีลครับ นี่คือซีล เพลาตั้ง คูโบต้า L47 ซีลจะอยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงตัวนี้ มีอยู่สองที่ เราใช้ไขควงแบนและค้อน ตีออกเลยครับงัดออก เพราะซีลมันเสียแล้ว ตีให้มันขาดไปเลย ซีลอีกตัวนะครับ นี่คือขอบ ที่มันอยู่ข้างใน ขูดเศษดินมันออกด้วยครับ ล้างทำความสะอาดทีก็ได้ เราถอดซีล เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใส่ซีลใหม่เข้าไป ใช้จาระบีนะครับ ทา บริเวณที่เราใส่ซีล ต่อไปเราจะใส่ซีล ครับเราจะใส่ซีลนี่นะครับ นี่ด้านบน ใส่เข้าไปอย่างนี้ ก็ตีเบาๆนะครับ ซีลจะอยู่เสมอเหล็กนี่เลยนะครับ ต่อไปเราก็ทำการใส่ตัวนี้ลงไป แล้วก็ตีเบาๆ ครับถ้ามันฝืดนะครับ ให้เราทาเอาจระบีทา บริเวณ ลูกปืน แล้วก็ตัวนี้ครับ เนี่ยใส่จระบีมันจะตีง่าย